ในบรรดาภาษาพูดเนี่ยนะเรามีความรู้สึกว่าภาษาไทยเนี่ยมันเป็นภาษาที่ชัดเจนมากภาษาไทยมีหลายมีหลายเสียงมีเสียงสามัญเอกโทตีจัตวาแล้วก็มีสระมีพยัญชนะออกเสียงนี่แบบชัดถ้อยชัดคํามีหลายเสียงให้เราพูดเออคราเนี้ยพอมาดูภาษาญี่ปุ่นนะภาษาญี่ปุ่นถ้ามันจะมีการนับแบบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้มันก็นับไปแต่มันจะมีนับแบบหนึ่งก็คือนับสิ่งของชิ้นอันอย่างเงี้ยมันจะนับแบบมันจะนับไม่เหมือนเรานะอย่างของเราก็สองกล่องสามกล่องสี่กล่องก็พูดไปใช่ไหมไม่เปลี่ยนใช่ไหมภาษาญี่ปุ่นอีกิีนี้ซางยงกัวนนี่มันคือนับหนึ่งสองสามสี่ไปแต่ถ้านับสิ่งของหนึ่งชิ้นหนึ่งอันสองอันสามอันอย่างเงี้ยมันมันเปลี่ยนไปนะแล้วมันคำมันใกล้เคียงกันมากอย่าง หนึ่งชิ้นน่ยชตสึสองชิ้นตัดสไอสองคำเนี่ยมันใกล้กันมากนะถ้าคนพูดพูด,พด,พดไม่ชัดพูดไม่ไม่ชา้ชาชา้ชาชาัดชัดเนี่ยมันจะเข้าใจผิดแล้วมแ,แล้วมันก็พลาดบ่อยมากเลยคือคือทําให้เรามีความรู้สึกว่าโอ้ยทาไมภาษาไทยเรานี่มันดีเลิศประเสริฐสีอย่างนี้อะไรเงี้ยพอเราไปเปรียบเทียบกับภาษาอื่นนะอย่างเงี้ยอย่างมชติว่าคนพูดเอาเอาสองกล่องแล้วเขาบอกว่าอิกโก นิโกอีกน i อย่างมันก็จะใกล้ๆก,กันเลยแต่ถ้าแล้วมันจะอีกคำหนึ่งว่าชุดฟตัเออเวลาถ้าพูดไม่อ้าปากกว้างๆนะ่ะมันก็จะมันจะใกล้เคียงกันมากเลยตุฟตซืมันจะใกล้เคียงกันมากเลยแม,ม,ม้แต่เราที่ฟังเนี่ยฟังยืนคุยกันต่อหน้าเนี่ยยังต้องชูนิ้วเลยนะต,ตุด,ตดื้อฟุตซื้ออะไรเงี้ยคือ มันใกล้เคียงกันมากอะแล้วมันก็พลาดแม้แต่คนญี่ปุ่นก็ฟังพลาดนะฮะเนี่ยอย่างอย่างเนี้ยอย่างลูกค้าเขาสั่งเนี่ยสั่งสั่งสตรอเบอร์รี่สองกล่องเนี้ยแล้วก็มารับของแบบแบบเย็นๆเลยอะคือมันไม่มีสำรองไม่มีอะไรแล้วถ้ามารับของช่วงเช้าช่วงยังไม่เกินเที่ยงมันก็อาจจะมีสำรองมีแบบมีให้หน่ะเออเกิดผิดพลาดอะไรมันก็ยังอาจจะมีให้แพ็คให้ใหม่ได้อะไรเงี้ย แต่ถ้าลูกค้าคนสุดท้ายมารับของห้าโมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยฉันไม่มีอะไรให้คุณแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าพลาดนี่พลาดเลยนะเออก็เลยแบบอืมเป็นอะไรที่แบบก็ไม่รู้ใครคนฟังก็ไม่ทวนคนพูดก็ไม่ได้ทวนหรืออะไรไงก็ไม่รู้แหละเออคนรับออเดอร์ไม่ทวนหรืออะไรก็คือโทรมาสั่งกันทางโทรศัพท์อะคือถ้าเราเวลาเราจะสั่งของอะถ้าไม่ไม่อยากให้มันผิดพลาดน,นะคะให้เราบอกจํานวนกล่องไปเลยสมมติว่าเอาสองกล่อง นี่ฮโกอย่างเงี้ยพูดไปเลยเออซัมปะโกะยงฮกอะไรก็พูดไปเลยอย่างเงี้ยมันเข้าใจง่ายแต่ถ้าคุณไปใส่แบบสื่อเข้าไปนะต้สื่อตัดสื่อมิกสื่อยกสื่ออิจึืคุณสื่เข้าไปเนี่ยนะพลาดเมามากหรือเมาภาษาญี่ปุ่นมากเลยเมาภาษาญี่ปุ่นมากถ้าเรามีความภูมิใจว่าบรรพบุรุษของคนไทยเราเนี่ยเออคนที่คิดภาษาไทยขึ้นมา อักษรไทยทกันอ่านอ่านออกเสียงนี่เรามีความภูมิใจมากเลยนะเพราะบรรพบรุษของเรานี่แบบโอ้โหเก่งอะ่ะเออเก่งอะ่ะมันมีเสียงมันมันแยกคําได้แบบอย่างการนับเลขเนี่ยภาษาไทยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดปดเก้าสิบอ่ะมันไม่ใกล้เคียงกันเลยอะ่ะเออมันไม่ใกล้เคียงกันเลยอ่าบรรพบรุษคนไทยของเราเนี่ยแบบโอ้โหเจ๋งมากสุดยอดมากเลยคําไม่ใกล้กันเลยอะ่ะเออ หนึ่งชิ้นหนึ่งอันสองชิ้นแล้วแล้วของภาษาไทยมันไม่เปลี่ยนไงหนึ่งชิ้นหนึ่งก้อนหนึ่งอะไรคุณก็ว่าไปสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นมันก็นับเหมือนเดิมไงเออแบบเรามีความรู้สึกว่าโอ้โหบรรพบุรุษคนไทยนี่แบบเก่งเก่งเจ๋งมากเลยอะเออเจ๋งจริงอะ่ะเ,เวลาพูดภาษาญ,ญี่ปุ่นก็พูดมันชัดๆนะะตัวเลขมันสําคัญมากมันแบบตัวเลขมันสําคัญมากเลยนะอืม แล้วพอผิดก็ผิดไปเลยอ่ะเออเขาสมองบอกพตัดสึตัดสึแล้วเวลาพูดเร็วนะตัดสึคําว่าฟุคําแรกน่อันที่สองชิน้นน่มันจะไม่ออกเสียงนะแต่ถ้าชตโตสตตเสอตัดสือเออมันคาแรกมันจะไม่ออกเยอะถ้าคนพูดไม่ชัดอะ่ะตเสตัดสึมันจะไม่ออกเยอะมันไปลงตัวสืตรงข้างหลังนะ่ะเออถ้าไม่ฟังดีๆนี่พลาดเลยโอ้โหพลาดเลยเมาภาษาญี่ปุ่นมากเลยระวังระมัดระวังไว้นะคะ อถ้าไม่อยากให้มันเกิดการผิดพลาดให้พูดชัดๆพูดชัดถ้อยชัดคําโดยเฉพาะการพูดผ่านโทรศัพท์มันไม่ใช่พูดต่อหน้าไงมันไม่ได้อ่านปากคือฟังผ่านโทรศัพท์แล้วโทรศัพท์สมัยนี้นะต้องใส่หูฟังมั่งใส่เปิดไม้มั่งเปิดอะไรมั่งอุ้ยอะไรมั่งก็ไม่รู้แล้วโทรศัพท์บางคนมันก็เบาไงเออแล้วเวลาคนรับโทรศัพท์ต้องทวนนะทวนให้มันดีด กี่ก่องหนึ่งก่องสองก่องใช่ไหมครับอะไรเงี้ยเออพิโตส์ฟุตตส์อะไรเงี้ย,ออะน,ยนะต้องทวนนะ